ไงหน้าดูขาวเงาใสขนาดนี้นะคะ พี่ฟ้าจะบอกเลยใช้เซรั่มวิตามินสดขวดนี้นะคะ ทาลงไปที่หน้า ทาลงไปแบบนี้เลยฉ่ำๆได้เลยนะจ๊ะตัวเองจ๋าแล้วนวดๆนะคะ ให้เขาอะซึมเข้าสู่ผิวหน้า ตัวนี้นะคะก็มีส่วนผสมของไฮโดรไวท์ที่ทำหน้าที่ทดแทนสารไฮโดรควิโนนซึ่งปลอดภัยแล้วผิวแพ้ง่ายคุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้ ตัวเองนวดๆลงแบบนี้นะคะเขาช่วยให้หน้าของเราขาวเงาแล้วเด้งริ้วรอยก็จะตื้นขึ้นนะคะ กระชับรูขุมขนทาฉ่ำๆแบบนี้ตอนกลางคืนได้เลยอย่าลืมทาคอนะเดี๋ยวคอจะแบบว่าไม่ขาวเท่าหน้า แล้วพี่ฟ้าจะบอกนะคะว่าใช้ตัวนี้ตามค่ะ ตัวครีมโสมคอลลาเจนไข่มุกสูตรเกาหลีของพี่ฟ้า 15 ปีตัวนี้นะพี่ฟ้าใช้จะหมดกระปุกแล้วเห็นไหมเนี่ยตัวเองก็โบกเข้าไปที่หน้าแบบนี้เลยใครสายโบกนะจ๊ะพี่ฟ้าจะบอกว่า 1 กระปุกใช้ประมาณ2 อาทิตย์ใช่ถ้าอยากแบบสายโบกแบบพี่ต้อง 3 กระปุกจ้ะแล้วทาแบบนี้ไปรอบหนึ่งสำหรับคนเป็นฝ้ากระจุดด่างดำเราสามารถเอาแต้มบริเวณที่เป็นฝ้าตรงโหนกแก้มแบบอย่างเงี้ยได้อีกเนี่ยเคล็ดลับไม่ลับหรอกหน้าใสหน้าเงาขนาดนี้นะคะ แล้วพี่ฟ้าไม่ใช้ฟิลเตอร์ในการนั่งไลฟ์สดลูกค้าแบบเห็นแล้วแบบอุ๊ยหน้าพี่ฟ้าเงามากจริงๆใสมากจริงๆเนี่ยแหละค่ะผิวหน้าของคนอายุ 33 ที่ไม่มีสิวฝ้ากระจุดด่างดำเลย แล้วดูกดในตะกร้าได้เลยเพราะเซตนี้นะคะพี่ฟ้าจัดโปรโมชั่น 580 บาทนะคะลดเหลือ 550 บาท แล้วจะบอกว่าของมีจำนวนจำกัดเพราะเจ้าเซรั่มตัวนี้นะคะ ลงตะกร้า 2 วันครึ่งคือเกลี้ยงโซเอาเลย แล้วรอบนี้ก็มีจำนวนจำกัดรีบกดเลยนะ